พระธาตุ ผู้ที่ยกระดับจิตขั้นสูงแล้ว สามารถเอาชนะใจตัวเองได้อย่างสิ้นเชิงแล้ว ร่างกายของเขาจะหลั่งสารบางอย่างออกมา ทำให้ดูอิ่มเอิบผ่องใสและดูอ่อนกว่าวัย เมื่อเขารักษาระดับจิตให้สูงขึ้นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็จะแข็งแรงและแลดูอ่อนวัย จนตราบหมดอายุขัยของกายเนื้อนั้น สารพิเศษตัวนี้ก็จะเข้าไปสะสมในอวัยวะบางส่วน เช่น กระดูก ฟัน ขน เล็บ ผม เมื่อหมดอายุขัยตามธรรมชาติ ร่างกายบางท่านก็ไม่เน่าเปื่อย ยังคงสภาพนั้นยังมีผมยาว เล็บยาว บางร่างพอนำไปเผาไฟ เนื้อหนังอาจจะไม่สลาย แต่กระดูกและฟันจะไม่ไหม้ไม่สลาย และอาจมีสีสันต่างๆกันไป เพราะสารพิเศษตัวนี้มันเข้าไปผสมอยู่ เป็นสารที่ได้มาจากความ สุขใจร่าเริงสบายใจไม่มีทุกข์ ไม่มีบ่วงและห่วงทางใจใดๆทั้งสิ้น มีแต่รอยยิ้มและความเมตตาที่แท้จริง ไม่มีเสแสร้งและไม่มีความโกรธใดๆ เหลือในจิตใจ แม้จะโดนทำร้ายทางด้านจิตใจและร่างกาย ผู้นั้นก็พร้อมจะให้อภัย นั่นแหละจิตใจที่ยกระดับสูงแล้ว ทางศาสนาเรียกบุคคลประเภทนี้ว่า พระอริยะขั้นสูง หรือพระอรหันต์ ท่านเหล่านี้จะได้รับสารแห่งความสุขตัวนี้ พอร่างหมดอายุขัยสารเหล่านี้ก็จะยังคงตกค้างอยู่ในร่างกาย จึงเป็นเรื่องแปลกกว่าคนปกติธรรมดาทั่วไป คือร่างกายไม่เน่าเปื่อย เวลานำร่างไปเผาไฟ กระดูกก็จะไม่ย่อยสลาย ไม่ไหม้ และเกิดเป็นสีต่างๆ ที่คนปกติธรรมดามักจะเรียกกันว่า พระธาตุ